สวัสดีค่ะ สวัสดียามเย็นนะคะ วันนี้เราก็มาเจอกันตอน6 โมงเย็นนะคะ วันนี้เราอยู่ที่แปลงที่ดินที่พยูนค่ะ ที่ติดคลองพยูน 739 ตารางวานะคะ ก็วันนี้พอดีมีงานวัดที่คลองพยูนค่ะ ก็จะได้ยินเสียงเพลงนิดนึงนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของการแบ่งโฉนดนะคะ ที่เป็นการทยอยแบ่งค่ะว่ามันจะมีผลเสียอย่างไรนะคะ ซึ่งวันนี้เราเอาตัวอย่างจริงมาให้ดูเลยนะคะ ว่าการที่เวลาที่เราแบ่งโฉนดหรือแบ่งที่ดินนะคะ ถ้าเราไม่ได้วางแผนตั้งแต่แรก ว่าเราจะแบ่งแบบไหนไปอย่างไร แล้วเราทยอยแบ่งข้อเสียมันมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะมายกตัวอย่างให้ฟังกันในที่ดินแปลงที่เรากำที่เห็นเป็นตัวอย่างได้อย่างชัดเจนเลยคือที่ดินที่พยูนนะคะ คือที่ดินที่พยูนเนี่ยค่ะของเราเนี่ยจริงๆแล้วขนาดเริ่มต้นของเราที่เราได้มาเนี่ยมันจะเป็นเนื้อที่2 ไร่ 2 งาน 49 ตารางวา คือในเนื้อที่2 ไร่ 2 งาน 49 ตารางวาค่ะ เรามาดูรูปแปลงกันค่ะว่ารูปแปลงเป็นอย่างไรนะคะ นี่ทุกคนเห็นไหมเอ่ย นี่ค่ะ นี่คือรูปแปลงของแปลงที่ดินนะคะ ก็คือนี่ค่ะ หน้าแปลงอยู่ตรงนี้เนาะ แล้วก็ยาวมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็ตรงนี้คือเป็นคลองพยูนนะคะ แล้วก็ตรงนี้โค้งมาแบบนี้คือเป็นรูปแปลงเดิมค่ะ เป็นแนวโค้งทำไมถึงเป็นแบบนี้คะทำไมรูปแปลงเป็นแบบนี้ เพราะอะไรคะ เพราะนี้เลยค่ะ เพราะเกิดจากการแบ่งที่แบ่งทีละนิดทีละนิดอะค่ะ คือแบ่งไม่จบทีเดียวนะคะ หรือบางครั้งหรือบางทีเหตุผลในการแบ่งอาจจะแบบคิดว่าเฉพาะแบ่งเฉพาะพื้นที่ที่ได้ใช้งานอะนะคะทำให้พื้นที่ที่เหลือมันเหลือตรงนี้ เห็นไหมคะ รูปแปลงมันก็เลยจะเป็นแนวโค้งแบบนี้ค่ะ นี่เลย รูปแปลงของเราที่เป็นเนื้อที่เดิมก็คือแบบว่า2 ไร่ 2 งาน 49 ตารางวา คราวนี้เรามาดูผลเสียของการแบ่งที่ กรณีที่แบ่งแบบว่าทยอยแบ่งนะคะ การทยอยแบ่งเนี่ยจริง ๆทำได้ไหมคือทำได้เหมือนกันค่ะไม่ได้ผิดอะไรแต่ว่าสิ่งที่อาจจะต้องระวังหน่อยก็คือเรื่องของ ขนาดของถนนหน้าแปลง แล้วก็ลูกแปลงที่เหลือ จะต้องคำนึงถึงนะคะ เพราะว่าดูอย่างนี้ค่ะ ดูให้ดูตัวอย่างเนาะ จากการที่เขาแบ่งออกมาเป็นแบบนี้ รูปแปลงที่แบ่งก่อนหน้านี้ก็จะเป็นรูปเหลี่ยมสวยงามใช่ไหมคะ แต่พอแปลงที่เหลือ ดูแปลงที่เหลือก็จะเป็นลักษณะโค้งแบบนี้เลยค่ะ นี่คือแปลงที่เหลือ ทำให้แบบว่านี่คือ โอเคแล้วค่ะ เราเนื่องจากเรา เราสนใจพื้นที่ที่มันติดคลองอะเนาะเราก็เลยเลือกแปลงนี้ค่ะแต่ดูรูปแปลงมันจะเป็นลักษณะโค้งแบบนี้ค่ะนี่คือการแบ่งแบบทยอยแบ่งคือเขาแบบอาจจะแบ่งทีละนิดทีละนิดแล้วก็เอาหน้าแปลงไปเป็นแบบนี้ค่ะแต่ทีนี้ถ้าจะให้ดีนะคะเวลาที่เราแบ่งโฉนดนะคะไม่ว่าเราจะแบ่งบางส่วนหรือเราแบ่งทั้งหมดเราต้องวางแผนให้คลุมทั้งหมดทั้งแปลงเลยค่ะว่าในแปลงนั้นเราจะแบ่งเป็นแบบไหนรูปแปลงเป็นอย่างไรถึงแม้ว่าเรายังไม่ได้ซอยยังไม่ได้แบ่งออกมาเป็นโฉนดก็แล้วแต่แต่เราควรจะวางแผนให้เป็นภาพรวมไปหมดเลยอย่างอันนี้ค่ะถ้าจะให้ดีนะคะก็คือต้องทำถนนให้มันไปมาสุดที่จุดสุดท้ายของแปลงเลยก็จะดีกว่านะคะทำให้มันจะทำให้แปลงที่เหลือค่ะมันจะเป็นรูปเหลี่ยมเนาะแต่ถ้าสมมุติว่าเราทยอยแบ่งแบบนี้ค่ะมันจะทำให้เสียพื้นที่หน้าถนนออกไปนะคะคราวนี้เรามา สรุปให้ฟังนะคะว่าการทยอยแบ่งที่ดินน่ะจะมีผลเสียอย่างไรบ้างนะคะอย่างที่หนึ่งเลยคือจะทำให้รูปแปลงที่เหลือ อาจจะ เป็นรูปแปลงที่ไม่สวยงามนะคะสมมุติว่าอย่างอันนี้ค่ะ พอเขาทยอยแบ่งไปเรื่อยๆดูรูปแปลงที่เหลือก็จะเป็นลักษณะนี้ ซึ่งจริงๆแล้วรูปแปลงลักษณะนี้ค่ะรูปแปลงที่มันไม่ใช่รูปสี่เหลี่ยมหรือว่ารูปเหลี่ยมนะคะมันจะมีผลเสียในเรื่องของการต่อรองราคาอย่างคนซื้อค่ะแปลงนี้เรนูก็ใช้ ตัวรูปแปลงตรงนี้แหละค่ะในการต่อรองราคากับเจ้าของที่คือก็จะบอกเขาว่าพี่คะแปลงที่เหลือมันเป็นแบบนี้มันจะแบ่งยากนะคะมันจะทำประโยชน์ได้ยากอย่างเงี้ยค่ะนี่คือเป็นจุดด้อยที่ทำให้เราต่อราคาเขาได้ต่อรองราคาได้เพราะฉะนั้นคนไหนที่มีที่ดินในรูปแปลงลักษณะที่มันแบบพิเศษออกมาไม่ใช่ที่ดินไม่ดีนะคะคือมันแค่เป็นจุดให้สามารถที่จะต่อรองราคาได้เท่านั้นเองค่ะนี่แหละค่ะอันนี้คือผลเสียอันแรกเลยถูกไหมคะผลเสียอันแรกก็คือเรื่องของ รูปแปลงที่เหลืออาจจะไม่สวยถูกไหมคะ ข้อเสียอันที่สองของการทยอยแบ่งที่ดินก็คือว่า หน้าแปลงอะค่ะหน้าแปลงที่ติดถนน จะหายไปเรื่อยๆจะหายไปเรื่อยๆนั่นหมายความว่าแปลงที่เหลืออยู่อะค่ะ หน้าแปลงก็อาจจะได้น้อยก็จะทำให้แปลงที่เหลือที่ยังไม่แบ่ง เป็นข้อด้อยให้เราต่อรองราคาได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะนี่คือลักษณะของการทยอยแบ่งคือไม่ได้วางแผนครอบคลุมตั้งแต่แรกอะค่ะพอไม่ได้ครอบคลุมตั้งแต่แรกอะมันจะทำให้หน้าแปลง หายไป หน้าแปลงหายไปคือความคงเหลือของหน้าแปลง ไม่เหมาะสำหรับที่จะทำอันนั้นไม่เหมาะที่จะทำอันนี้อาจจะแบบเล็กเกินไป หรืออาจจะแบบว่ารูปแปลงอาจจะเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวมากเกินไปอย่างเงี้ยค่ะนี่คือลักษณะของผลเสียที่เกิดขึ้นนะคะ ผลเสียตามมาข้อที่3คืออะไรคะคือพอรูปแปลงมันไม่ได้ลักษณะการแบ่งเนี่ยค่ะพอแบ่งทยอยแบ่งอะต้องรอระยะเวลานะคะไม่ใช่ว่าอยู่ๆก็คือแบบคุณจะแบ่งตอนไหนก็ได้ไม่ได้คือสมมุติว่าการแบ่งรอบแรกเนี่ยเราแบ่งไปแล้ว8แปลงหรือ9แปลง เราจะไปแบ่งต่ออีกทีนึงเนี่ยเราต้องรอระยะเวลาประมาณ3ปีเราถึงจะไปแบ่งได้นะคะเพราะว่าถ้าเราไปแบ่งไปเลยเนี่ยมันอาจจะเป็นกฎหมายอีกอันนึงคือเป็นเรื่องของการจัดสรรที่ดินแล้วเราก็จะทำต่อเนื่องไม่ได้นะคะนี่คือเป็นข้อเสียเลยนะคะที่แบบว่าสำหรับใครที่แบบอยากจะแบ่งที่ดินขายเนาะเหมือนเรนูทำเรื่องของที่ดินขายอย่างเงี้ยค่ะสมมุติว่าเราจะดูที่ดินแปลงหนึ่งมาแบ่งขายเนี่ยจริงๆเราต้องมาแบ่งอยู่แล้วถูกไหมคะแต่ถ้าที่ดินแปลงนั้นมันเกิดแบบเพิ่งจะแบ่งมายังไม่ถึง3ปีเราก็จะไปแบ่งต่อไม่ได้นะคะนี่คือเป็นข้อเสียของเรนูเลยถ้าไปเจอที่ดินแบบนั้นเราก็จะทำไม่ได้นะคะนี่คือเป็นเรื่องของข้อเสียของการแบ่ง ที่ไม่ได้วางแผนครอบคลุมนะคะนี่คือให้ยกตัวอย่างให้ดูเลยค่ะอย่างตรงแปลงที่พยูนตอนนี้นะคะ อย่าง เนื้อที่เดิมของโฉนดนะเราได้มา2ไร่2งาน49ตารางวาถูกไหมคะนี่คือรูปแปลงนะคะก็จะเริ่มจากถนนตรงนี้คือหน้าแปลงคือถนนตรงนี้ค่ะ33เมตรอยู่แล้วนะคะก็จะยาวมาเรื่อยๆยาวมาติดคลองพยูนโซนนี้คือคลองพยูนค่ะ เนี่ยค่ะเสร็จแล้วเนี่ยคราวนี้ เราก็เลยเห็นว่ารูปแปลงมันเป็นแบบนี้มันอาจจะไม่สวยลูกค้าอาจจะดูงงๆหรือลูกค้าอาจจะแบบบางท่านอาจจะไม่ได้ชอบคลองเยอะแล้วก็ถ้าเกิดเราขายทั้งแปลงโดยที่เราไม่แบ่งออกมาเนี่ย มันก็อาจจะทำให้แบบเราจำนวนลูกค้าที่จะมาสนใจในจำนวนเงินก้อนขนาดนั้นเนี่ยอาจจะน้อย เราก็เลยซอยออกมาเป็น2แปลงณตอนนี้ค่ะโฉนดของเราก็จะแบ่งออกเป็น2แปลงก็คือ เนี่ยค่ะจากรูปเดิมเป็นตรงนี้ใช่ไหมคะยาวมาตรงนี้เราก็ตัดมาตรงนี้เลยค่ะตัดเป็นเส้นตรงมาตรงนี้ก็ทำให้แปลง739ตารางวาก็จะได้โซนนี้ออกมาเลยนะคะนี่คือลักษณะที่เราแบ่งให้นะคะเพราะว่า ตอนแรกอะว่าจะแบ่งเป็นแปลงเล็กประมาณ100ตารางวาแต่ว่า พอทำผังออกมาแล้วมันทำไม่ได้ค่ะเพราะว่า หน้ากว้างมันแค่33เมตรถูกไหมคะ พอเราจะทำเป็น ไซส์สัก100ตารางวาเนี่ย หาก เราให้พื้นที่ถนนที่8เมตรมันก็จะเหลือหน้ากว้างอยู่ที่ประมาณ22 23เมตรประมาณนี้เนาะพอเหลือเท่านั้นปุ๊บอ่ะเราก็จะซอยออกมาได้ลำบากจัดรูปแปลงได้ไม่สวยเราก็เลยตัดสินใจที่จะแบ่งเป็นแปลง739คือหั่นครึ่งไปเลยของ2ไร่2งาน49ตารางวาค่ะรูปมันก็เลยเป็นแบบนี้ทำให้แปลงนี้เนี่ยค่ะมีขนาดที่มันใหญ่ขึ้นก็อาจจะต้องหาลูกค้ากลุ่มที่แบบชอบขนาดใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะเลยไม่ตอบโจทย์ลูกค้าที่ชอบไซส์เล็กต้องขออภัยแปลงนี้ด้วยนะคะไว้เดี๋ยวเรามีแปลงอื่นที่ทำได้เราก็จะทำเป็นแปลงเล็กกว่านี้ค่ะอย่างอันนี้เนี่ยเราทำได้ก็คือ ทำแบ่งครึ่งไปเลยนะคะอย่างที่บอกค่ะอย่างที่เรียนไปให้ทราบค่ะเพราะ มันมีข้อจำกัดเรื่องขนาดหน้ากว้างของเขาค่ะเราก็เลยทำให้แบบเราต้องแบ่งเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นนะคะสรุปในเรื่องนี้ที่เรา มาไลฟ์สดกันวันนี้ก็คือการจะแบ่งโฉนดออกมานะคะ เราควรจะวางแผนรอบเดียวไปเลยว่าโฉนดหนึ่งใบที่เราจะแบ่งออกมาเนี่ยเราจะแบ่งเป็นกี่แปลงเราจะให้ถนนไปสิ้นสุดที่ตรงไหน เราวางผังเอาไว้เลยค่ะ วางผังไว้วางผังหมายถึงผังแปลงที่ดินของเราค่ะ ว่าแปลงที่1แปลงที่2แปลงที่3แปลงที่4จะให้หน้ากว้างเท่าไหร่จะมีถนนไปตรงไหนจะให้ทิศของแปลงไปด้านไหนเราต้องวางตั้งแต่ตอนแรกเลยไม่ใช่แบบว่าอยากจะแบ่งออกไปให้ลูกคนนี้เอาแบ่งไปก่อนเอาหน้าตรงนี้ไปก่อนไม่ใช่ค่ะต้องวางตั้งแต่ตอนแรกวางโครงตั้งแต่ตอนแรกของโฉนดหนึ่งใบเลยมันจะง่ายกว่าในการที่เราจะจัดสรรรูปแบบนะคะเพราะว่า รูปแปลงแต่ละแปลงนะคะ รูปแปลงของแปลงที่ดินน่ะจะบอกว่ามันมีผลกับราคาเหมือนกันนะคะสมมติว่าอย่างเรนูทำอยู่นะคะอย่างแปลงเนี้ย รูปแปลงเป็นรูปเหลี่ยมใช่ไหมคะแล้วก็เป็นลักษณะยาวก็จะมีลูกค้าบางท่านเหมือนกันที่จะมาแบบ เห็นว่าอ้าวทำไมรูปแปลงเป็นแบบนี้รูปแปลงไม่สวยอย่างเงี้ยค่ะก็มีด้วยเหมือนกันค่ะก็ถือว่าเป็นข้อด้อยของเราเหมือนกันนะคะลูกค้าอาจจะใช้ข้อด้อยตรงนี้มาต่อรองราคาเราได้นะคะเราก็ยินดีให้ต่อรองค่ะแต่เพียงแต่ว่าอยากจะบอกว่า บางครั้งโฉนดที่ดินแต่ละแปลงหรือที่ดินแต่ละแปลงค่ะมันมีข้อจำกัดของเขามันก็เลยจะทำให้เราอาจจะทำแปลงสวยทุกแปลงไม่ได้นะคะแต่เราก็ไปเพิ่มจุดอื่นเอาอย่างแปลงนี้ค่ะถึงแม้ว่ารูปแปลงมันจะเป็นแหลมๆไปด้านท้ายแต่ข้อดีของแปลงนี้ก็คือมันติดคลองซึ่งไม่บ่อยที่จะมีที่ดินติดคลองนะคะมันก็อาจจะเป็นไปได้อะค่ะว่ารูปแปลงเลยไม่สวยนะคะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าทุกแปลงจะเป็นแบบนี้นะคะให้มองข้อดีของเขาดีกว่านะคะก็เอาข้อด้อยมาเป็นเรื่องของการต่อรองราคาแล้วกันนะคะก็ยินดีค่ะถ้าใครจะต่อรองราคามานะคะสำหรับเรื่องของการทยอยแบ่งโฉนดก็จะประมาณนี้ค่ะอันนี้คือยกตัวอย่างให้ดูเลยเดี๋ยวเราให้ดูโฉนด รูปแปลงตั้งแต่แรกนะคะรูปแปลงตั้งแต่แรกจริงสวยนะคะเนี่ยเป็นลักษณะนี้นะคะด้านนี้คือถนนซอย พยูน17ค่ะจะเป็นอย่างนี้เนาะอันนี้คือรูปแปลงดั้งเดิมนะคะแล้วก็ด้านหลังคือเป็นคลองแบบนี้เลยอันนี้คือคลองพยูนค่ะแล้วก็รูปแปลงเห็นไหมคะก็จะมีเหลี่ยมตามปกติของเขาแต่คราวนี้พอแบ่งออกมาแล้วเนี่ยดูลักษณะ นี่คือโฉนดแบ่งออกมาแล้วจะเป็นลักษณะนี้นี่คือแปลงย่อยที่ถูกแบ่งก่อนหน้านี้ที่เราจะมาทำนะคะถูกแบ่งไปแล้วคือแบ่งออกมาเกิน3ปีไปแล้วค่ะไม่ต้องกังวลทำให้ตอนนี้เราก็แบ่งต่อออกมาได้นะคะสังเกตนะคะใครที่แบบโอเคเป็นความรู้เบื้องต้นนะคะสมมุติว่าเราเห็นโฉนดแบบนี้แล้วนะคะเห็นไหมคะมันจะมีว่าใช้รูปในแผนที่ใบต่อนั่นหมายความว่าถ้ามีคำนี้อยู่หน้าโฉนดนะคะ รูปแปลงจะไม่ใช่รูปแปลงเดิม ขนาดก็จะไม่ใช่ขนาดเดิมนะคะอย่าลืมนะคะคนไหนที่แบบ เพิ่งเคยดูโฉนดนะคะถ้ามีลักษณะมีคำว่าใช้รูปแผนที่ใบต่อค่ะตรงนี้นั่นหมายความว่ามีการแบ่งโฉนดออกมาแล้วรูปแปลงของแปลงที่ดินก็จะไม่ใช่อันนี้เนื้อที่ของเขาก็จะไม่ใช่ในหน้าแรกแล้วนะคะเราต้องไปดูแผ่นสุดท้าย เนี่ยค่ะแผนที่ใบต่อก็จะมีแผ่นนี้ขึ้นมาก็จะมีลักษณะของแบ่งออกมากี่แปลงจะมีลักษณะบอกมีเลขที่ดินบอกนะคะเพื่อให้เราสามารถที่จะสอบกลับไปได้แล้วก็ที่สำคัญก็คือ นี่เลย หน้าโฉนดใบสุดท้าย จะบอกเราได้ว่าโฉนดของเราแปลงที่มันยังคงอยู่ณปัจจุบัน มันเหลือเนื้อที่ที่เท่าไหร่นะคะ นี่คือลักษณะของการดูโฉนดนะคะ เราจะได้ไม่พลาดในการดูโฉนดนะคะ นี่ก็เป็นเรื่องของ การแบ่ง แล้วก็มีแถมความรู้นิดหน่อยในเรื่องของการดูโฉนดนะคะ บางท่านอาจจะทราบแล้ว แต่บางท่านที่เพิ่งเข้ามาดูหรือเพิ่งเคยเห็น เพิ่งเคยทราบอันนี้ก็ถือว่าเป็นเล่าสู่กันฟังแล้วกันนะคะสำหรับมือใหม่ในการดูโฉนดค่ะ ก็ นี่แหละค่ะในเรื่องของการแบ่งที่ดินนะคะ คือหลักๆแล้วเรนูก็จะทำเรื่องของการแบ่งที่ดินเป็นหลักนะคะ แบ่งที่ดินขายไม่ว่าจะเป็นแปลงใหญ่หรือแปลงเล็ก ไม่ว่าจะ100 ตารางวา หรืออย่างแปลงนี้ก็ ไร่กว่าๆใช่ไหมคะ ด้วยข้อจำกัดอย่างที่บอกไปนะคะ เราก็เลยจะมี ประสบการณ์ในเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็มาแชร์สามารถมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังค่อนข้าง หลากหลายในเรื่องของการแบ่งโฉนดค่ะ ก็สำหรับวันนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้หลาย ๆ ท่านได้นำกลับไปคิดนะคะ ว่าการที่เราจะแบ่งที่ดินหรือแบ่งโฉนด หรือแม้กระทั่งเราไปซื้อที่ดินที่เขาจะแบ่งให้กับเราอะค่ะ เราต้องดูอะไรบ้างก็ลองนึกดูนะคะ ว่าอย่างแรกเลยเนาะ ในการดูที่จะแบ่ง มันไม่ใช่แค่ว่าเราอยากได้เนื้อที่เท่านี้เราก็จะแบ่งเลยไม่ก็ถูกต้องค่ะ ก็จะเป็นแบบนั้นแต่ปัจจัยที่สำคัญคือหน้าถนนที่เหลือมันเหลือเพียงพอไหมนะคะ แล้วก็ถนนที่แบ่งไป ถนนที่แบ่งออกไปอะค่ะ มันอยู่ด้านไหน มันอยู่ทิศไหนต้องดูด้วย อันนี้คือทิศของโฉนด อันนี้คือทิศของหน้าแปลงที่ดิน อันนี้คือทิศเหนือ เพราะนั้นหน้าแปลงหันไปด้านถนนตรงนี้มันไปทางไหนเราก็ต้องสังเกตดีๆนะคะ นี่คือลักษณะของ โฉนดที่ดินเนาะค่อนข้างละเอียดค่ะ แล้วก็เป็นอะไรที่แบบจะต้องดูบ่อยๆเนาะ ที่ดินแต่ละแปลงก็จะมีลักษณะที่ไม่เหมือนกัน แต่รายละเอียดบนโฉนดบอกข้อมูลที่เหมือนกัน เพียงแต่ว่า รูปแปลงอาจจะต่างกันออกไปเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ทำเลพิกัดสภาพแวดล้อมก็จะต่างกันขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนเช่นเดียวกันค่ะว่าชอบทำเลนั้นไหมชอบแปลงแบบนั้นไหมชอบทิศของแปลงแบบนั้นไหมชอบสภาพแวดล้อมแบบนั้นไหมขึ้นอยู่กับแต่ละท่านค่ะ แต่ละท่านก็จะมีความชอบมีไอเดียที่ไม่เหมือนกันที่จะลงในพื้นที่แต่ละแปลงเนาะอยากจะบอกเอาไว้ค่ะว่าสิ่งหนึ่งนะคะว่าที่ดินแต่ละแปลงเนี่ยมันเคลื่อนย้ายไม่ได้ จริงไหมคะ ที่ดินมันเคลื่อนย้ายไม่ได้ มันปรับทิศหน้าแปลงได้ไหมอาจจะทำได้ถ้าเราแบ่งทั้งหมด แบ่งทิศทาง แบ่งถนนทำอะไรได้ แต่สิ่งที่เราผู้เป็นเจ้าของดินที่จะทำได้ก็คือเราสามารถปรับปรุงมันได้ เราสามารถสร้างสิ่งปลูกสร้าง เราสามารถสร้างความสวยงาม สร้างความอุดมสมบูรณ์ให้กับที่ดินแปลงนั้นได้นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับเรานะคะ เราอย่าไปตำหนิที่ดินค่ะ ที่ดินของเขาดีอยู่แล้ว ต้อง คิดที่ตัวเราค่ะว่าเราจะสร้างอะไรลงไปบนที่ดินนะคะ ให้มันก่อให้มันเกิด เขาเรียกว่าก่อให้เกิดมูลค่าเพิ่มขึ้นมาก่อให้เกิดความสวยงามก่อให้เกิดความมีชีวิตชีวาขึ้นมา ขึ้นอยู่กับเจ้าของแปลงที่ดินที่จะสร้างขึ้นมานะคะ เพราะที่ดินเขาเคลื่อนย้ายไม่ได้ ที่ดินเขาปรับอะไรไม่ได้ เจ้าของต่างหากที่มีหน้าที่ในการปรับที่ดินนะคะสำหรับใครที่สนใจที่ดิน ที่ติดคลองนะคะ ของเราแปลงนี้ก็คือติดคลองพยูนหน้ากว้างแปลงอยู่ที่ 33 เมตรนะคะ แล้วก็ด้านท้ายที่ติดคลองอยู่ที่ประมาณ 54 เมตรนะคะ คลองพยูนช่วงนี้ฝนตกก็จะมีน้ำไหลมาเรื่อยๆนะคะ แต่เป็นน้ำที่ไม่ใสแล้วนะคะ เพราะว่ามันมีทรายปน แต่ว่าคลองพยูนเป็นคลองที่น้ำไหลตลอดตลอดทั้งปีค่ะ สวยบรรยากาศดี อันนี้ก็เราก็อยู่บนที่ดินเลยค่ะ ก็เลยให้ดูบรรยากาศเนาะนี่เลย นี่คือด้านหลังคลองจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ของเราก็อยู่บนสูงแล้วก็มองลงไปก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ บรรยากาศดีมากค่ะ แต่วันนี้ อาจจะมีเสียงดังนิดนึง เพราะว่ามีงานที่วัดพยูนค่ะ เสียงก็จะมาทางนี้ เพราะว่าตรงนี้ค่ะ เป็นพื้นที่ที่สูงแล้วก็รับลมจากทั้งทางฝั่งนี้ที่ไม่มีอาคารหรือไม่มีต้นไม้บังเลย แล้วก็รับลมทะเลเต็มๆนะคะทำให้ตรงนี้ก็ บรรยากาศที่สวยงามนะคะสำหรับที่ดินติดคลองเนาะใครชอบก็ติดต่อเรามาได้นะคะ แปลงนี้อยู่ซอยพยูน 17 ค่ะ เข้ามาในซอยพยูน 17 อ่ะแปลงจะอยู่ซ้ายมือ มีผ้าใบสีเขียวอยู่หน้าแปลงนะคะ หรืออีกด้านหนึ่งก็คือสามารถเข้าทางซอยพยูน 19 ได้นะคะ เข้ามาก็ตรงมาเรื่อยๆ แปลงอยู่ขวามือค่ะ เข้ามาได้ถนนเส้นหน้าแปลงก็คือสามารถไปทะลุถนนเลียบทะเลได้เช่นเดียวกันนะคะ เดินทางสะดวกค่ะ แล้วก็รายล้อมไปด้วยที่อยู่อาศัยทั้งหมดนะคะ ก็วันนี้เดี๋ยวจากกันไปด้วยบรรยากาศในที่ดิน 739 ตารางวา ริมคลองพยูนนะคะ ไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามีเรื่องไหนที่จะมาแชร์ให้ฟังฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ให้ดูบรรยากาศ นี่ก็จะ มีต้นไม้เยอะนิดนึงนะคะ นี่คือ พื้นดินภายในนะคะ ก็มีต้นไม้ อันนี้จะเป็นเศษ ไม่ใช่เศษ เป็นวัชพืชนิดนึง แต่ว่าเราไม่ได้เอาออกค่ะ เพราะว่ามัน ยังรักษาหน้าดินให้เราได้นะคะ ดินเป็นดินที่เราถมใหม่ค่ะ เราก็เลยยังต้องแบบใช้ตัวนี้ค่ะ ในการที่จะตรึงดินให้มันอยู่นะคะ ก็เลยไม่ได้ทำลายเขานะคะ แล้วก็ส่วนนู้นก็จะเป็นพื้นที่นะคะ ที่เป็นดินเดิมอยู่แล้วเนาะ แล้วก็ด้านนี้นี่ค่ะ ไฮไลท์ของแปลงนี้ก็คือริมคลอง ด้านล่างนั้นก็คือเป็นส่วนของคลองพยูนค่ะ ด้านนี้ก็คือจะเป็นเนี่ยค่ะ จะเป็นบริเวณพื้นที่ของแปลงนี้ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็สามารถเดินลงตรงนี้ได้ แล้วก็ลงไปที่ริมคลองค่ะ นี่เลยค่ะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศตอนเย็นเนาะ ของวันนี้ นะนี่ค่ะ จะแบบนี้เลยนะคะ ที่ดินผืนนี้ก็ 739 ตารางวาค่ะ ด้านที่ติดคลองก็คือ 54 เมตรค่ะ เราถมดินขึ้นมาค่อนข้างดีแล้วนะคะ แล้วก็ปรับแต่งแนวสวยงามเนาะนี่คือรอบๆแปลงเป็นแบบนี้นะคะ ใครสนใจที่ดินแปลงนี้ เดี๋ยวเราจะมีประกาศ โปรโมชั่นสำหรับแปลงนี้นะคะ เราอยากขาย แล้วเราอยากให้เจ้าของใหม่เข้ามาพัฒนาปรับปรุงแปลงนี้ให้เร็วนะคะ เพื่อจะได้สร้างความอุดมสมบูรณ์สร้างความชุ่มชื้นให้แปลงนี้เนาะเราก็เลยเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ราคาพิเศษ สำหรับแปลงนี้ฝากติดตามที่เพจนะคะ เดี๋ยวประมาณวันนี้หรือวันพรุ่งนี้ค่ะ แต่ไม่เกิน1 มิถุนาค่ะ เราจะประกาศโปรโมชั่นนะคะ แปลงนี้ใครสนใจก็ติดต่อเรามาได้ 739 ตารางวาค่ะ ราคาเดิมอยู่ที่6ล้าน5ราคาเดิมนะคะ6ล้าน5แต่เดี๋ยวเราจะลดราคาอีกค่ะ ลดราคาอีกสำหรับใครที่จองมาก่อน รีบจองนะคะ ลดราคาอีกเป็นหลักแสนเลยค่ะ แปลงนี้นะคะฝากติดตามด้วยค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีกันอีกครั้งนะคะ โอเค ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ